ภาษาเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับมนุษย์ทุกคน ความเจริญก้าวหน้าของโลกทุกวันนี้ ได้ก้าวเข้าสู่สังคมแห่งข้อมูลข่าวสาร และมีลักษณะเป็น Global Village ที่มีการติดต่อสื่อสารโยงใยกันทั่วทุกมุมโลกอย่างไร้ขีดจำกัด คงปฏิเสธไม่ได้ว่าที่โลกเป็นเช่นนี้ เป็นผลอันสืบเนื่องมาจากการสื่อสารของมนุษย์ โดยมีภาษาเป็นเครื่องมือสำคัญ ไม่ว่าจะภาษาใดก็ตาม มนุษย์สื่อสารกันเพื่อถ่ายทอดและอธิบายสิ่งต่างๆ ใช้ตั้งคำถาม ใช้ตอบคำถาม มนุษย์มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ทำให้เกิดนวัตกรรมใหม่ๆขึ้นมามากมาย นำไปสู่การพัฒนาและสร้างความเจริญก้าวหน้าแก่สังคมรวดเร็ว ภาษาจึงมีความจำเป็นสำหรับสังคมยุคปัจจุบัน ผู้ที่รู้ภาษาและสามารถสื่อสารได้หลายภาษา จะเป็นผู้ที่ได้เปรียบในการเรียน การทำงาน และประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างง่ายขึ้น คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา เล็งเห็นถึงความสำคัญของภาษาต่างๆ โดยเฉพาะภาษาของกลุ่มประเทศอาเซียน จึงได้พยายามพัฒนาหลักสูตรการเรียนและกิจกรรมต่างๆ ที่เกี่ยวกับภาษา เพื่อให้คนไทยในท้องถิ่นได้เรียนรู้ และมีความสามารถในการสื่อสารได้มากกว่า 3 ภาษา จึงจัดโครงการสานสัมพันธ์ชายแดนใต้ค่าย 4 ภาษา โดยผู้เข้าร่วมโครงการจะได้เรียนรู้ทั้ง 4 ภาษาประกอบไปด้วย ภาษาไทย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอให้สนุกกับการเรียนภาษาไทยนะคะ
ภาษาจีน
大家好，祝你快乐学汉语，谢谢。
ภาษามาลายู
Salam sejahtera.
Salam sejahtera. Bahasa Melayu senang saja.
Marilah kita belajar bahasa Melayu.
Semoga seronok dengan mempelajari bahasa Melayu.
และภาษาอังกฤษ
Hello.
Good morning.
Hi.
Welcome to YRU Language Camp.
We hope you enjoy learning English. Learning English can be fun.
Learning English can be fun.
โครงการนี้มีความตั้งใจจะส่งเสริมและพัฒนาเยาวชนในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ให้มีความรู้และทักษะทางด้านภาษา เพื่อก้าวทันการพัฒนาของสังคมโลกที่เป็นไปอย่างรวดเร็ว และนำประเทศสู่สากลต่อไป